One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับมาพบกันต่อนะครับผมกับแพ็คยูเว่นะครับผม อันนี้ก็ full team ยูเว่นะครับ ที่ผมอยากได้นะครับ ก็ โดก็มีแล้วโดนี่ซื้อมานะครับ เป็นโดไอคอนนะครับ อยากได้อาตูครับ แล้วก็ที่เหลือใครก็ได้ที่ไม่ซ้ำครับผม จริงๆนะครับอยากได้อาตูนะครับ โกมผู้รักษาประตูเชดนี่นี่ไม่อยากได้เพราะมีแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้ใครนะครับ มาครับผม ตัวแรกมา อาตูมา อ้าว เดี๋ยวนะ เบอร์5เอ้ย เบอร์5อาตูนะครับ อาตูมาแล้วนะครับ ได้ตัวที่หวังนะตัวแรกเลยนะครับผม โอ้โห แล้วตัวต่อไปนี่ผมอยากได้ปีกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ เป็นปีกดาวรุ่งนะครับผม คูลูเฟอร์สกี้นะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ เป็นปีกดาวรุ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะครับ ซึ่งค่าพลังโหดมากนะครับ ผมเปลี่ยนทีมก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้ทีมยูเว่นะฮะ เมื่อกี้ใช้อาติโกมาลิกนะครับ จากแพ็คเก่านะครับ มา ที่จริงถ้ามีเดลิกเนี่ยอยากได้เดลิกนะครับ แต่ทีนี้แพ็คนี้ไม่มีนะครับ แรมซี่ก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับที่ไม่ซ้ำนะครับ ขอแค่ไม่เอาโดกับผู้รักษาประตูนะครับ เชนนี่นะไม่เอานะครับ พอบอกว่าไม่เอานะครับ มาเลยนะครับผม ไม่เป็นไร และตัวสุดท้ายนะ เป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่โดกับเชนนี่นะครับผม โอ้ย เบอร์ 10 เบอร์ 13นะครับ ดานิโลนะครับผม ไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปจัดทีมกันก่อนนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ มีดิบาร่ามาแจกด้วยนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืม เข้าไปรับกันนะครับผม สำหรับดิบาร่านะครับ นี่ครับมาเปลี่ยนเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอาตูนะครับ ส่วนเชดนี่นี่ผมไม่รู้นะครับว่า ใครจะเก่งกว่ากันนะครับ หรือว่าค่าพลังเท่ากันก็ไม่แน่ใจ